สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่ Tenkotiisshop นะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
พิกอาร์ตรายวันรายปีทักเพจ Tenkotiisshop ได้เลยนะจ๊ะ
ร้านค้า Garden of Awe นี่ครับผมเหมาตู้กี่คูปองวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับจริงๆในการสุ่มแต่ละครั้งครับมีบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองกันบ้างโอเคเรามาสรุปกันเลยสมมติต้องการ1 skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด150 คูปอง ต้องการ2 skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด350 คูปอง แล้วก็เหมาตู้จากในกิจกรรมนี้จะต้องใช้ทั้งหมด700 คูปองนั่นเองนะครับจะถามผมว่าน่าสุ่มไหมใช่ไหมส่วนตัวมองว่าสมมติคุณเหมาตู้ไป700 คูปองเนี่ยแล้วก็ได้ skin ของUA หรือว่าทาชิมาเนี่ยส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับคนที่ต้องการแค่ skin ของ UA กับ skin ของทาชินะครับเพราะว่า2 skin นี้เคยมารูปแบบของวงแหวนเวทมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าสมมติใครแบบว่าสะสมพวก Valor Pass มาเนี่ยเอาจริงๆนะเอาเงิน700ไปซื้อ Valor Pass ได้2 season ก็คือสามารถที่จะ ได้รับ skin นี้จากกิจกรรมวงแหวนเวทได้เลยนะเพราะว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ90คัมภีร์พิเศษ2ซีซั่นก็180โดย skin ทาชิกับ UA ที่มาเนี่ยก็คือใช้ประมาณ13ถึง18นะครับซึ่งยังไงก็ไม่เกิน200คัมภีร์พิเศษอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแนะนำเอาคืนส่วนไอ้คูปองส่วนเนี้ยไปซื้อ Valor Pass ดีกว่าแล้วก็รอกิจกรรมที่มี ไอ้ทาชิกับ UA มาอีกทีซึ่งมันอาจจะต้องรอนานหน่อยแต่ถ้าเราใครไม่รีบก็ทำแบบนั้นก็ได้แต่เราใครรีบ700คูปองซื้อจ่ายจบครบที่เดียวนะครับซึ่งในนี้ผมมี skin เกือบหมดแล้ว <laughs> มี skin เกือบหมดแล้วนะครับผมคือแบบว่า มีเกือบหมดแล้วอ่ะก็เลยแบบ ประมาณนี้ละกันนะครับผมไม่อยากแบบ ผมมีแล้วทุกคนเอาคัมภีร์ที่ผมไปสุ่มเนี่ยไปซื้อคัมภีร์พิเศษดีกว่า <laughs> ส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสนใจเติมเกมถ้าไปที่ช็อปได้เลยนะเจอกันนะผมบ๊ายบายเด้อ